ครับ เสร็จแล้วกำลังจะเดินทางไปครับผม มูลนิธิหลวงตาน้อย เดินทางต่อ ข้ามทางรถไฟ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลไอ้ ศาลายานะครับตรงสะพานเนี้ย ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลศาลายา โรงพยาบาลก็ไม่ใหญ่ในพุทธมณฑลก็จะมีโรงพยาบาลศาลายาแล้วก็โรงพยาบาลพุทธมณฑล ศาลายาก็ไม่ใหญ่ ถ้าไปนี่ก็ไปคลองโยงเลี้ยวขวาไปทางคลองโยง เลี้ยวซ้ายไปทางสารดิน เส้นนี้ก็จะค่อนข้างขับรถลำบากนิดหนึ่งเพราะถนนมันเล็ก เส้นนี้ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะโอ้ยการจราจรติดขัดมากๆเส้นนี้ ตรงนี้เป็นชุมชน คือเรียบคลองที่จริง หน่วยงานรัฐน่าจะแบบว่า อันนี้นะไม่น่าจะให้มาอันนี้ตรงขวามือเพราะมันติดกับ คลองมหาสวัสดิ์ น่าจะแบบ ผับปักผับอะไรปรับปรุงเป็นภูมิทัศน์ แล้วก็ทำเป็นสถานที่ออกกำลังกายหรือว่าเป็น ลานถนนเดินออกกำลังกายนะก็น่าจะดี ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางคลองโยงแอร์ออกิด เลี้ยวซ้าย ถนนเส้นนี้จะต่ำอยู่นะฮะพื้นที่ต่ำกว่าบ้านเวลาน้ำท่วม เวลาฝนตกมาทีน้ำรอการระบายตรงนี้เพราะที่มันต่ำ เพราะว่าที่มันต่ำตรงเนี้ย มันก็จะมีปัญหา และตรงนี้ก็จะมีโครงการ หมู่บ้านขึ้นมาด้วย รถสองแถวในหมู่บ้านก็จะวิ่งมาทางเส้นนี้ เห็นไหมนี่ขนาดฝนตกแค่นี้ยังน้ำขังแล้วอ่ะ มูลนิธิหลวงตาน้อย เป็นของ โรงเรียนตรงนี้หมู่บ้านเยอะนะครับในซอยเนี้ย ก็จะไปออกตรงข้างหน้าเราที่เห็นก็จะเป็นอบต.ศาลายา หรืออบต.คลองโยงไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นศาลายาเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของศาลายาเขาดูแลรับผิดชอบอยู่ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นพื้นที่รับผิดชอบของอบต.ศาลายาเขา ศาลายาเขาดูแลอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยหมู่บ้านนี้ต่ำ เวลาจะทำอะไรต้องยกขึ้นเยอะเพราะมันต่ำที่มันต่ำ ใช่องค์การบริหารส่วนตำบลศาลายาใช่ตรงเนี้ยของศาลายา การบริหารส่วนตำบลศาลายา
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทนครปฐม 3004 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทนครปฐม 3004
3004รู้แล้วว่าให้เลี้ยวซ้ายสิริเอ้ยรู้แล้วสิริขยันบอกจังเลยรู้แล้วสิริ ก็เลี้ยวซ้ายเลย
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทนครปฐม 3004 อีก 1 กิโลเมตร
อีก1 กิโลเมตรเลยเหรอ ใช่เหรอมัน1 กิโลเมตรเลยเหรอสิริ
อีก 600 เมตรเลี้ยวซ้าย
มูลนิธิหลวงตาน้อย